แผ่เมตตาให้ตนเองก่อนที่เฮาจะแผ่เมตตาให้กับสบรัพย์สัตว์อื่นนั้นเอาควอนแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนจะเหตุให้จิตใจบริสุทธิ์สะอาดสงบหากเหตุใดทุกมือใจเฮาจะมีอนุภาพมีพลัง อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโโหมิขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากเวรอะหังอัยยาปัโชโหมิขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากอคอันทรายทท้งปวงอาหังอนิโกโหมิขอให้ข้าพระเจ้าปราศจากความทุกข์ใจ สุกขีอัตหนังปะริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจลดพ้นจากทุกข์ภัยต่างเสเ่อม